ออกกำลังกายแค่ 3 วันต่ออาทิตย์ก็หุ่นดีได้นะครับ EP 2สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแพ็คอีกแล้วนะครับ ที่ Buthack EasyFit ครับผม EP 2 วันนี้เราจะมาพูดถึงช่วง lower กันนะครับ คือการเน้นออกกำลังกายช่วงล่างเป็นหลักนะครับท่าที่จะเล่นเนี่ยก็จะมี squat นะครับ squat เนี่ยได้รวมเลยขาก้นนะครับ แล้วก็จะไปเล่น leg extension ได้ต้นขาด้านหน้า leg curl ต้นขาด้านหลังนะครับ calf raise ได้น่องนะครับ แล้วเราก็จะไปเล่นอันนี้แฮกไม่รู้ชื่อมันชื่ออะไร เป็นเครื่องแหกนะครับแฮกก็จะเล่น แหกเนี่ยก็เป็น 6 ท่า แล้วก็จะไปเล่น glute bridge นะครับ เป็นท่า 7เนี่ยได้ก้นก้นยับยับนะครับ แล้วก็ไปเล่นท้องท่าหนึ่งท่า crunch นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าท่าแรกเป็นยังไงครับ ท่าที่1นะครับก็จะเป็น squat ง่ายๆนะครับ ที่เคยสอนกันไปแล้วนะอันนี้จะเพิ่มการใช้บาร์เข้ามานะครับ อันดับแรกเราต้องมารู้ก่อนวิธีการวางบาร์เนี่ยคือคนเราชอบบอกว่าวางบาร์แล้วเจ็บนะฮะนี่คือคนที่วางผิดนะครับ มันจะโดนกระดูก มันจะโดนกระดูกคอเรานะ ให้เราวางตรงบ่าอย่างนี้ ตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ วางตรงนี้คือผิดนะ แล้วเจ็บมากๆด้วย ให้วางตรงนี้นะ ดูนะ ถ้ายืนนะครับ เวลาเรายืนนะเราจะไม่หลังค่อม เราจะไม่ยืน พอเราอย่างนี้อยู่ใช่ไหมเราจะไม่ยืนหลังค่อมอย่างนี้นะ เราจะเชิดอกไว้ตลอดนะครับ เชิดอกแอนก้นนะ มันต่างกันนะ มันคือเวลาเราทำอย่างนี้ เรายืนอย่างนี้ อันนี้คือยืนธรรมดาใช่ไหมแล้วพอเราแอนก้นปุ๊บมันจะ มาอย่างนี้ เห็นไหมเห็นมันต่างกัน มันเหมือนกับเราทำอย่างนี้ เห็นไหมเราแอนปุ๊บทำลง แต่ไม่ใช่แอนเวอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ต้องแอนนิดนึงนะครับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกระดกก้นขึ้นมา
ปุ๊บ แอ่นก้นนิดนึงให้ก้นมันมนอย่างนี้
ระยะห่างขาเนี่ยอยู่ห่างกว่าหัวไหล่ได้นะ แล้วก็ลง ปึ๊บ เวลาลงนะครับพี่แฮกเคยบอกในคลิปที่แล้วไปนะ เวลาลงเราจะไม่เอาตูดไปอย่างนี้ หรือเอาตูดลงอย่างนี้นะครับ มันจะโดนดึง 45 องศาไปเฉียงต่อพื้นนะ ดูนะ เห็นไหม มันจะลงอย่างนี้ อย่างนี้นะ ไม่ใช่อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้นะ แต่จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ นะครับ ถ้า squat เนี่ยยิ่งลงลึกนะครับ มันจะยิ่งโดนก้นนะฮะ แล้วก้นลงมาในมุมที่แฮกบอกเนี่ยมันจะโดนก้นตรงช่วง เขาเรียกว่าอะไร แก้มก้นที่รอยต่อกับขาด้านหลังครับ มันจะโดนตรงช่วงนั้นเยอะนะครับ แล้วเราก็แอนก้นไว้ตลอดนะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยให้ลงที่ส้นเท้านะครับ เวลาทำมันจะรู้สึกเหมือนจะล้มนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชินอ่ะ ให้ลองทำแบบที่ไม่มีบาร์ก่อนนะ เสร็จแล้วให้ฝึกให้เอาน้ำหนักลงที่ส้นเท้า หรือใช้บาร์เลยก็ได้ แต่ว่าให้น้ำหนักอยู่ที่เบาๆ แล้วทำฟอร์มให้มันถูกต้องก่อนนะครับ แต่แล้วเราค่อยๆเพิ่มน้ำหนัก แล้วไต่น้ำหนักไปนะครับผม อันนี้จะเป็นท่าที่2นะครับ leg extension นะฮะ จะได้ต้นขาด้านหน้านะ อันดับแรกคือเราต้องปรับเบาะด้านหลังให้เราสามารถนั่งพิงได้ก่อนนะครับ ให้หลังช่วงล่างเราตรงเนี้ยมันไม่มีช่องว่างไม่มี gap ตรงช่วงนี้ครับกับเบาะตรงเนี้ยให้มัน พอดีกันแต่ว่าคำว่าพอดีตรงจุดนี้ไม่ได้หมายความว่าข้อพับเราจะต้องอยู่ชิดแบบนี้ไปเลยนะจะให้มันเลยออกมานิดนึงให้มันมีแกลบช่องว่างระหว่างตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าจะไม่ปวดเข่าแล้วก็ออกได้โดนกว่านะครับเราก็ปรับอันนี้ให้มันอยู่ตรงประมาณบริเวณข้อเท้าปรับให้ดันขาเราเข้าไปให้มันทำมุมให้ขาเรามันเป็นมุมอย่างนี้แล้วเวลาเล่นให้เอวด้านล่างอยู่ชิดกับเบาะตรงนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ นี่นะ ครับเวลาเล่นเราจะไม่เหวี่ยงอย่างนี้เด็ดขาดนะครับสำหรับแพ็คนะครับจะขึ้นมาเข่าเนี่ยเกือบตึงสุด แล้วก็จะลงพอลงไปเนี่ยจะลงไปจนแผ่นเหล็กตรงนี้มันเกือบจะกระทบกัน แล้วก็ขึ้นใหม่ เกร็งค้างไว้สัก2 วิ1 2ลง นี่จะเล่นแบบนี้ ค่อยๆเล่นนะครับห้ามเหวี่ยงเลยนะท่านี้เราลงก็ต้านเอาไว้นะไม่เอาปล่อยอย่างนี้นะ ให้ค่อยๆทำนะครับ อันนี้เป็นท่าที่3แล้วนะครับ leg curl นะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราปรับให้ขาเนี่ยจนแม้มันจะมีช่องว่างเหมือนท่าที่2เลยไหมมีช่องว่างอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็อันนี้คือเราต้องให้มันอยู่สูงกว่าระยะขาเราที่ยื่นไปตรงๆถ้าเกิดระยะเดียวกันมันจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือสูงกว่านิดหน่อยนะครับนิดหน่อยพอนะไม่ต้องเยอะนะอันนี้ก็ลงล็อกให้มันแน่นๆเลยดูดีๆนะครับให้ตรงที่ล็อกเนี่ยมันไม่อยู่ตรงเบ้าหัวเข่าเรานะให้มันอยู่ตรงต้นขานะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บหัวเข่าได้นะฮะให้ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณเหนือตะตุ่มนิดนึงเหนือตะตุ่มนิดนึงนะครับ แล้วลองทำปึ๊บ ตัวเนี่ยเวลาเล่นน้ำหนักมากๆเนี่ยมันจะยกขึ้นตรงนี้จับเอาไว้แล้วดึง เอาไว้ไม่ให้ขึ้นนะครับ ปลายเท้าจะไม่ชี้ออกละปลายเท้าจะผงกขึ้นปึ๊บลง แล้วก็ทำเหมือนเดิมไม่เหวี่ยงนะครับทำให้มันเป็นจังหวะ แค่นี้เลยครับท่านี้ได้ต้นขาด้านหลังครับผมอันนี้คือไอ้เครื่องหุบแผงที่แฮกบอกนะครับก็ มันเขาคือเครื่องอะไรวะ inner outer tight ให้เขาเรียกมันว่าหุบแผงแล้วกันอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบหุบกันก่อนเลยหุบก็คือกางนี่ออกให้สุด โดยที่เทคนิคเวลาแฮกเล่นเครื่องนี้แฮกจะเอาช่วงก้นกับเอวด้านหลังเนี่ยอยู่ชิดอย่างนี้ใช่ไหมตอนแรกนั่งอย่างนี้ให้ตรงนี้ไม่มีแกลบช่องว่างเลยนะเสร็จแล้วนั่งชิดปุ๊บเสร็จแล้วเราแฮกโน้มตัวมาด้านหน้าแล้วหลังไม่ค่อมอย่างนี้นะครับให้เชิดอย่างนี้ตรงนี้มันมีที่จับใช่ไหมเราจับกระบีบ แต่ว่าก้นยังสัมผัสโดนไอตัวเบาะหลังอยู่นะสัมผัสโดนตลอดนะขึ้นไป ปึ๊บ ตอนปล่อยนี่ต้านไว้ด้วยนะครับทำอย่างนี้จะโน้มตัวอย่างนี้ หลังไม่ได้ค่อมอย่างนี้นะอันนี้คือเชิดอกอยู่นะแต่ว่ามุมมันอาจจะดูแบบไม่นี่ มีแค่นี้เองท่าหุบ ต้องพูดง่ายๆอย่างนี้ว่าเครื่องที่อยู่ในฟิตเนสนะฮะหลายๆท่าที่มันเป็นท่าที่ไม่ใช่ท่าแบบว่า เรียกว่าเป็นท่าที่มีเครื่องให้อยู่แล้วอ่ะมันจะเหมือนกับล็อกท่าเอาไว้ให้เราอยู่แล้วแล้วเราแค่มาปรับมุมนิดเดียวมันก็จะออกง่ายมากนะครับแล้วมันก็จะโดนง่ายขึ้นท่านี้ได้ต้นขาด้านใน หมดเลยช่วงที่มันย้อยๆให้มันกระชับตรงนี้นะผู้หญิงน่าจะชอบนะหุบหมดแล้วต่อไปแหกเลยเหมือนเดิมเลยนั่งชิดเอวชิดก่อนก้นชิดก่อนก้นชิดเอวชิด หลังชิดปุ๊บจับนี่ปุ๊บเอนตัวมาด้านหน้าแต่ก้นยังสัมผัสอยู่ถ้าไม่สัมผัสขยับเข้าไป ให้ก้นมันยังติดกับเบาะอยู่นะเอ็นไม่หลังค่อมปึ๊บแหก แหกไปให้สุดนะครับ ปุ๊บท่าเนี้ย จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะแฮกคิดว่าเวลาเล่นแล้วมันได้ต้นขาด้านนอกช่วงนี้ช่วงเนี้ยนึกออกไหม นึกว่าได้ตรงนี้เว้ย ซึ่งจริงๆมันก็คงได้ตรงนี้ด้วยแหละแต่ว่าแฮกรู้สึกว่าท่านี้เวลาเล่นแล้วแฮกโดนสะโพกตรงจุดนี้ เขาเรียกกันว่าอะไรถ้าเกิดคนไปนวดเขาจะเรียกกันว่าสลักเพชรนะฮะมันหุบเข้ามาเราก็เกร็งค้างไว้ตลอดนะครับ ฟอร์มให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ นี่คือที่แฮกบอกอะแฮกโดนตรงนี้เว้ยแฮกโดนตรงก้นตรงนี้สำหรับคุณผู้หญิงน่าจะทำให้แบบว่าเวลามองตรงๆอ่ะแล้วมันดูแบบว่าเป็นนาฬิกาทรายมากขึ้นนะครับตรงสะโพก ตรงจุดนี้นะผู้ชายเราจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ควรมีตรงจุดนี้นะมีก็ดีนะครับมันทำให้ผู้ชายดูเซ็กซี่ขึ้นเหมือนกันนะครับท่านี้จะได้ก้นเป็นหลักเลยนะครับท่านี้กูดบิดเคยอ่านว่ากูเตบิดด้วย อะไรเนี่ยนะฮะแฮกแนะนำว่าเวลาเล่นที่ฟิตเนสควรจะมีเจ้าตัวนี้ไว้หน่อยนะเพราะตรงนี้มันต้องวางอยู่ตรงประมาณใต้สะดือเรานะฮะเอาข้อศอกวางไว้อย่างนี้ปึ๊บพอเราขึ้น เราต้องวัดระยะเองนะว่าตัวเรามันเท่าไหนนะ อย่างนี้ปั๊บอ่ะเขามาใกล้ๆปุ๊บให้ตัวบาร์เนี่ยมันอยู่ตรงช่วงใต้สะดือเรานี่นะครับตรงจุดที่วางมันจะอยู่ตรงนี้นะพูดภาษาผู้ชายก็คืออยู่ใต้สะดือแต่ไม่ถึง อยู่เหนือ ประมาณนี้แล้วตอนทำเราก็อย่างนี้ปุ๊บ วางไว้บนสะโพก ขึ้น แล้วขึ้นขมิบปุ๊บ ค้างไว้2 วิลง ลงมาเกือบสุดขึ้นต่อเลยปุ๊บ จังหวะการเล่นของท่านี้มันจะไม่เหมือนท่าอื่นนะสำหรับมันจะลงช้าๆแล้วตอนขึ้นนั่นจะฮึบ Calf raise นะครับท่านี้จะได้น่องนะ นี่นะครับเวลาเล่นก็ หาแท่นที่มันไม่ต้องสูงมากแล้วเราก็ขึ้นไปยืน เห็นไหมเราจะยืนด้วยปลายเท้าเสร็จแล้วเราตรงส้นเท้าเราจะเอนลงมาแบบนี้เลย ที่ให้มายืนข้างกำแพงก่อนเพราะบางทีมันทำแล้วมันไม่ balance นะครับเราก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เขย่งคึบ ลงเขย่งค้างไว้แป๊บนึงวิหนึ่ง ลง นี่คือท่าเล่นน่องนะครับนี่นะครับก็มาถือน้ำหนักแล้วก็ถือถ่วงไว้เลยถ้าเกิดสมมติว่าที่ฟิตเนสคุณเนี่ยไม่มีเครื่องที่มันนั่งทำได้อะ มันจะยืนแล้วมันแบบไม่ค่อยมี balance นะครับทีละข้างก็ได้นะอย่างนี้ แล้วเล่น โอเคอันนี้ก็เป็นท่าท้องท่าเดียวของวันนี้นะจริงๆถ้าเกิดใครฟิตแล้วอ่ะออกต่อได้นะยังมีท่าอื่นๆอีกเยอะแยะเลยให้ทำคลิปให้ไปนะครับแต่ถ้าไม่เป็นไรท่าสุดท้ายโอเค ก็จะนอนนี้นะ ชันขาขึ้นท่านี้คนส่วนใหญ่ที่ซิทอัพกันอาจจะชอบซิทอย่างนี้ใช่ไหมจะอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้กันถูกไหม อันนี้แฮกจะไม่ได้ทำแบบนี้นะครับแฮกจะให้ทำแค่ขึ้นมาแค่นี้ นะ ขึ้นมาแค่นี้พอ ตอนลงก็ลงแค่นี้ ขึ้นแค่นี้ อันนี้มันจะสำคัญที่การควบคุมลมหายใจครับแฮกจะพูดอย่างนี้นะตอนที่เราขึ้น เราจะหายใจออกให้หมด ให้หมดแล้วกั้นหายใจไว้อีกสักวิ2วิ3วิได้ก็กั้นไปนะครับแล้วเก่งแต่กล้ามท้องนะครับ ตอนที่ลงหายใจเข้าแล้วขึ้นมาใหม่ก็ปล่อยลมหายใจออกอีกท่านี้เรียกว่าท่า crunch นะฮะ โกโก้ crunch นะฮะได้ท้องส่วนบนเยอะมากนะครับแพทเคยไปอ่านมาก็บอกท่า king ของเล่นกล้ามท้องเลยนะครับควบคุมลมหายใจให้ถูกนะครับแล้วก็ที่ทำแล้วมันจะมีอาการปวดคอบ้างนะครับสำหรับที่ยังโฟกัสไม่ค่อยเป็นต่อให้จะโฟกัสเก่งแล้วบางทีทำมากๆก็ยังปวดคอได้อยู่ นี่ครับลมหายใจหมดแล้วเก่งค้างไว้ ทีแรกๆเก่งไว้กี่วิเลยก็ได้กั้นหายใจอยู่นะอ่ะ นี่นะครับ ครั้งที่3เองนะเริ่มสั่นแล้ว ตอนลงสังเกตดีๆนะครับแค่จะให้เส้นผมแพ็คเนี่ยมันโดนพื้นแล้วขึ้นมาเลย หรือไม่ก็หัวแตะพื้นแล้วก็ขึ้นมาเลยนะครับตอนหายใจเข้าเราจะหายใจเร็วแต่ตอนหายใจออกจะช้าหรือเร็วก็ได้แต่ต้องค้างไว้นานๆ ปล่อยจนหมดนะครับแล้วเก่งค้างมันจะได้ตรงนี้หนักมากๆ คิดสภาพนะครับว่าอันนี้มันเป็นตอนบีบเดี๋ยวดูใหม่นะนี่คือตอนคลายนะตอนคลายจะคลาย บีบ บีบแล้วเกร็งค้างไว้เหมือนเรากำหมัดแน่นๆค้างไว้ คลาย ทีนี้เริ่มปวดคอใช่ไหมพอเริ่มปวดคอจะทำอย่างนี้แล้วก็จะนวดคอ ยังทำต่อนะครับแต่เอานิ้วโป้งเนี่ยนวด แต่ก็ยังหายใจทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่านวดคอตัวเอง จริงๆไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรอกครับ มันคือการต้องโฟกัสให้มันถูกจุดแค่นั้นเองแต่ว่าเวลามันไม่ไหวมันเป็นธรรมดาที่จะใช้คอมาช่วย แล้วก็เหนื่อยเวลาเราทำเพียงหลังแล้วไม่ไหวแต่เราอยากจะ ทำเพิ่มอีกอะให้มันโฟกัสโดนอะมันมีวิธีอย่างนี้ครับให้จะเอามือเนี่ยจับ ช่วง ขาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาขึ้นสมมติขึ้นไม่ไหวแล้วแอคจะ ให้ข้อศอกเนี่ยติดพื้นอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็แอบใช้มือเนี่ยดึงขึ้น บีบ บีบแต่ว่าใช้ท้องขึ้นมาก่อนนะแล้วพอขึ้นไม่ไหวช่วยใช้มือบีบนะอย่างนี้นะ ฮึบ ขึ้นได้แค่นี้ใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช้มือก็ดึง ลง ปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมแค่เคยอ่านมาเขาบอกว่าไอ้ท่านี้ถ้าเราหายใจถูกทำถูกนะ 15-25 ทีเนี่ยตายได้แล้ว แบบ คือแฮกทำอะถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้แฮกทำเต็มที่ไม่พูดเลยนะแบบโฟกัสอะตอนทำเสร็จนี่แฮกต้องแบบนอนแบบ ยืดอะไรอย่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นการบีบกล้ามท้องหนักมากๆนะครับโอเคครับเหนื่อย โอเคครับก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น lower วันนี้นะเราได้ไปกี่ท่านะเราได้ squat เราได้ leg extension leg curl นะครับแล้วก็
ท่ากูสบิด
เล่นหุบแหกนะครับ มีอีกไหม6ท่า แล้วก็เล่นกล้ามท้องท่า crunch นะฮะแล้วก็ calf raise นะฮะลืมบอกไปทุกท่านะครับเหมือนวันแรกเลยนะครับออก4เซตนะครับเซตละ 12-15 ทีนะครับเล่นหนักก็อาจจะ 8-10 ทีได้เล่นกลางก็ 12-15 ทีเล่นเบา 15-20 ทีไปเลยนะครับก็คอมเมนต์บอกแฮกกันด้วยนะครับออกแล้วเป็นยังไงบ้างโอเคไหมโฟกัสโดนไหมเพราะว่าแฮกยังไม่ได้ไปลงลึกมากนะครับไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะใครมีปัญหาอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกว่าแฮกไว้ได้นะครับแฮกอาจจะได้มาเจาะลึกท่านั้นให้แบบยาวๆนะเพราะว่าทุกคลิปเนี้ยต้องพยายามพูดให้มันเร็วนะเดี๋ยวคนไม่ยอมดูกันโอเคยังไงแฮกก็ฝากกด love กดไลค์กด Subscribe กด Follow แล้วก็กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับผมเผื่อแฮกมีอัพคลิปอะไรจะได้ไม่พลาดกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์และให้กำลังใจกันนะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปอีกนะบ๊ายบาย